สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานซึ่งตรงกับวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 พระท่านนายอินฮัม อาลีเยฟประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานกรุงบากูในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอาเซอร์ไบจาน ตลอดระยะเวลากว่า 3 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันประเทศไทยและสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานได้ส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายให้เพิ่มพูนขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งของท่านประเทศของเราทั้งสองจะสร้างความเจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นในการขยายขอบเขตความร่วมมือระหว่างกันอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 14:56 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายปิยวัฒน์ศิวรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนกพ.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและข้าราชการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนกพ.นำนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงประจำปี 2568 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานพระราโชวาทก่อนเดินทางไปศึกษาณสถาบันการศึกษาในต่างประเทศดังนี้ หน่วยแผนการเรียนวิทยาศาสตร์นายพีรกรตรีจักรขจรศึกษาสาขาวิชาแพทยศาสตร์ณสหรัฐอเมริกา นายจิรัตน์พลเตชาวุฒิชัยศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์สถิติด้านการเงินณสหราชอาณาจักรนายกรชวันตันติวิเศษศักดิ์ศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ณสหราชอาณาจักรนางสาวไอรินอินทรทัศน์ศึกษาสาขาวิชาแพทยศาสตร์ณสหรัฐอเมริกา หน่วยแผนการเรียนภาษานายธนพัฒน์สกุลพาณิชย์ศึกษาสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์การเมืองณสาธารณรัฐฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกา นางสาวพอปุรภาติกุลวานิชศึกษาสาขาวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศณสหรัฐอเมริกา หน่วยแผนการเรียนภาษาและคณิตศาสตร์นางสาวธัญธรเจิ้งศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ณสหรัฐอเมริกา นางสาวธนารีมณีไพโรจน์ศึกษาสาขาวิชาแพทยศาสตร์ณสหรัฐอเมริกา เวลา 17:15 น.เสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอภัย จันทนจุลกะรองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีปฏิบัติหน้าที่แทนนายอารีวงศ์อารยะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ นำคณะผู้บริหารที่ปรึกษากรรมการบริหารมูลนิธิผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าหน่วยงานผู้ดูแลสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและผลิตผลกับผลิตภัณฑ์พื้นเมืองต่างๆ ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการบริหารมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปีพุทธศักราช 2568 ที่ประชุมมีระเบียบวาระต่างๆอาทิเรื่องรับรองรายงานการประชุมสามัญประจำปี 2567 เรื่องเพื่อทราบเช่นรายงานกิจการและผลการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปี 2567 สรุปผลการดำเนินงานของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัด 12 จังหวัด การจัดหาเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติให้แก่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จำนวน 12 เครื่องเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป ทั้งนี้ที่ผ่านมาคณะกรรมการอำนวยการบริหารและสนับสนุนสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดทุกจังหวัดได้ทุ่มเทดูแลรักษาและพัฒนาสวนเป็นอย่างดีในปี 2567 มีสวนจัดโครงการและกิจกรรมสำคัญโดดเด่นได้แก่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พิจิตรนนทบุรีและร้อยเอ็ด องคมนตรีเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2568 คณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ที่ห้องประชุมอาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่าเขตดุสิต นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปีของคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช มีระเบียบวาระต่างๆ เช่น ค่าใช้จ่ายพระราชทานเหตุเพลิงไหม้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี การรับรองงบดุลมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชประจำปี 2567 รายงานการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปี 2568 และแผนการตรวจเยี่ยมปี 2567 ซึ่งปัจจุบันมีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่ง มีกำหนดตรวจเยี่ยมทุกปี ซึ่งหากในปีนี้ตรวจเยี่ยม 10 แห่ง ปีต่อไปจะตรวจเยี่ยม 11 แห่ง ปัจจุบันมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชให้เป็นไปตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพัฒนาการบริการดูแลรักษาสุขภาพประชาชนในท้องถิ่นห่างไกลให้ได้รับการดูแลรักษาสุขภาพทัดเทียมโรงพยาบาลระดับจังหวัด มีแพทย์เฉพาะทางเพิ่มขึ้น และมีการดำเนินงานนอกรั้วโรงพยาบาลในเชิงการป้องกันโรค และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอาทิ โครงการต่อบ้านเติมสุข ที่ให้มีการติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วย ช่วยปรับปรุงต่อเติมบ้านผู้ป่วยให้มีสุขภาวะที่ดีขึ้น เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยอย่างมีความสุข
ปัญหานะครับ รวมทั้งการแจกแว่นนะครับทั้ง 21 แห่งนะครับเป็นเงิน10
องคมนตรีติดตามผลสัมฤทธิ์โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดแพร่ นายปรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมด้วยนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการกปร.คณะที่ปรึกษาอนุกรรมการและคณะอนุกรรมการเดินทางไปติดตามผลการดำเนินงานโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านแม่ยุ้นพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการนี้ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2562 ตามที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำทำการเกษตรในหน้าแล้ง สำนักงานกปร.และกรมชลประทานได้ร่วมกันสนองพระราชดำริในการดำเนินโครงการโดยการสูบน้ำจากแม่น้ำยมติดตั้งเครื่องสูบน้ำชนิดหอยโข่งพร้อมท่อส่งน้ำบ่อพักน้ำบ่อกระจายน้ำและจุดจ่ายน้ำ 10 แห่งแล้วเสร็จเมื่อปี 2566 สามารถส่งน้ำเพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรให้แก่ราษฎรบ้านแม่ยุ้นหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 9 ตำบลปงป่าหวาย 196 ครัวเรือน มีน้ำไว้ใช้ในการทำเกษตรกรรมในช่วงฤดูฝนและช่วงหน้าแล้งให้แก่พื้นที่จำนวน 1,200 ไร่ ราษฎรมีรายได้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนสามารถปลูกข้าวนาปีข้าวเหนียวสันป่าตองปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และปลูกถั่วเขียวผิวดำส่วนในหน้าแล้งสามารถปลูกข้าวนาปรังปลูกพืชอาหารสัตว์เลี้ยงโคเนื้อกระบือสุกรไก่พื้นเมืองไก่ไข่และทำการประมง ช่วงบ่ายเดินทางไปติดตามการดำเนินงานโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านสวนหลวงแห่งที่ 2 พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2563 ได้ดำเนินการสูบน้ำจากแม่น้ำยมติดตั้งเครื่องสูบน้ำชนิดหอยโข่งท่อส่งน้ำและบ่อกระจายน้ำพร้อมจุดจ่ายน้ำจำนวน 3 จุด แล้วเสร็จในเดือนเมษายน 2568 สามารถส่งน้ำเพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรให้แก่ราษฎรหมู่ที่ 8 ตำบลปงป่าหวายจำนวน 751 คน 183 ครัวเรือนได้มีน้ำไว้ใช้ทำเกษตรกรรมในช่วงฤดูฝนและช่วงหน้าแล้งจำนวน 1,000 ไร่ และเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคสำหรับราษฎร รวมทั้งสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้สูงขึ้นปัจจุบันราษฎรมีรายได้สูงจากการทำเกษตรสูงขึ้นโดยในช่วงฤดูฝนสามารถปลูกข้าวนาปีที่ให้ผลผลิตเฉลี่ย 650 กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากนี้ยังปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อีกทั้งในช่วงหน้าแล้งสามารถปลูกข้าวนาปรังด้านปศุสัตว์เลี้ยงโคเนื้อกระบือสุกรไก่พื้นเมืองไก่ไข่และทำการประมงทำให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี โดยช่วงเช้าองคมนตรีได้รับฟังการบรรยายสรุปแผนงานการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากผู้บริหารและคณบดีทั้ง 9 คณะ ในส่วนของการพัฒนาท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรียังมุ่งวิจัยและพัฒนาให้จังหวัดเพชรบุรีเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกเพื่อมุ่งสู่การเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืนสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีที่ว่าภายในปี 2570 เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหารการท่องเที่ยวและวิทยาการสุขภาพภายใต้ความเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัลโดยการบูรณาการศาสตร์โดยการนำศาสตร์หรือความรู้วิชาต่างๆที่สัมพันธ์กันมาผสมผสานอย่างลงตัวและกลมกลืนเพื่อนำมาจัดเป็นการเรียนการสอนพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้รับฟังแผนการดำเนินงานด้านกิจการนักศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพบัณฑิตที่พึงประสงค์ให้พร้อมทั้ง Hard Skill และ Soft Skill พร้อมทั้งเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ณ ตำบลถ้ำรง อำเภอบ้านลาด อาทิ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและแก้หนี้สินเกษตรกร โครงการเพิ่มศักยภาพชุมชนซอฟต์พาวเวอร์บนฐานอัตลักษณ์ศิลปวัฒนธรรม โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนชาติพันธุ์ และโครงการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยระดับประถมศึกษา
พวกเราผูกพันนะ เอาละครับ
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลา พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 65 อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พัทลุง เป็นหนึ่งในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ 9 แห่งทั่วประเทศที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนื่องในโอกาสครบ 60 ปีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อเดือนกรกฎาคม 2566 เพื่อเป็นการให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนให้ได้เรียนหนังสือและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ปีการศึกษา 2567 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดสรรอุปกรณ์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านเทคโนโลยีและอาชีพ อาทิคอมพิวเตอร์จำนวน 20 เครื่อง สมาร์ททีวีขนาด 50 นิ้วจำนวน 20 เครื่อง เครื่องพิมพ์ 3 มิติ เครื่องฉลุไม้ CNC จักรปักคอมพิวเตอร์ และเครื่องตัดสติกเกอร์ให้แก่โรงเรียน และได้สอนฝึกอาชีพต่างๆ เช่น การทำไข่เค็ม ไตปลาแห้ง การทำขนมอบ ปลาดุกร้า และเกษตรแบบพอเพียง มีการเพาะเห็ดนางฟ้า เลี้ยงสุกร ไก่พันธุ์พื้นเมือง ไก่ไข่ ปลาสวาย ปลูกปาล์มน้ำมัน และงานช่างพื้นฐาน นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียน ในการนี้องคมนตรีเป็นประธานในการมอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่ม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปมอบแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 65 ในตอนบ่ายองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประเภทอยู่ประจำมีนักเรียนจำนวน 600 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 100 คน และมีหลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา และสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสงขลา สำหรับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานปีการศึกษา 2567 สูงกว่าปี 2566 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และส่งเสริมศักยภาพนักเรียนด้านกีฬาตามความสนใจของนักเรียน เช่น กรีฑา พุ่งเหลน ทุ่มน้ำหนัก ขว้างจักร ปั่นจักรสีลัด และกีฬารักบี้ โรงเรียนชนะเลิศดิวิชั่น 3 ในการแข่งขันรักบี้ 7 คน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ชิงแชมป์ภาคใต้ ประจำปี 2567 นอกจากนี้มีกิจกรรมส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ โดยการเปิดตลาดนัดในโรงเรียนเพื่อฝึกทักษะโรงเรียนนักเรียนในด้านอาชีพ 1 คน 1 อาชีพ เช่น ขนมหัวลาด ขนมเจาะหู และน้ำสมุนไพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียนคณะครูและเจ้าหน้าที่โรงเรียนสตรีวิทยาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองเป็นประธานเชิญอาหารกลางวันพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนคณะครูและเจ้าหน้าที่โรงเรียนสตรีวิทยาเขตพระนครรวม 3,323 คนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2568 มีอาหารและเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา โรงเรียนสตรีวิทยาก่อตั้งเมื่อปี 2443 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเช่นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพระดับยอดเยี่ยมในระดับเขตพื้นที่การศึกษาโรงเรียนมุ่งเน้นการศึกษาอบรมนักเรียนให้มีคุณภาพทางด้านวิชาการมีคุณธรรมจริยธรรมระเบียบวินัยและกิริยามารยาทที่งดงามตามรอยพระยุคลบาทสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระผู้ทรงเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียน ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีนักเรียน 3,100 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 223 คน รองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานกิจกรรมร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ที่อาคารศาลาลูกขุนในพระบรมมหาราชวังข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักงานองคมนตรีสำนักพระราชวังกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และกองบัญชาการนายตำรวจราชองครักษ์ประจำพระองค์พร้อมใจเข้าร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2568 โดยมีพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานในพิธี ซึ่งโรงพยาบาลวชิรพยาบาลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเป็นหน่วยบริการในการรับบริจาคโลหิต สำหรับในวันนี้มีข้าราชบริพารในพระองค์ผ่านการคัดกรองร่วมบริจาคโลหิตได้จำนวน 161 คนได้โลหิตจำนวนรวม 72,450 ซีซี ทั้งนี้โลหิตดังกล่าวจะนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองสำหรับใช้รักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆต่อไป ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมายึดถือปฏิบัติโดยทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์เป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตอาสาจิตสาธารณะมีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีความกตัญญูตอบแทนบุญคุณแผ่นดินร่วมทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนและไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์เป็นประธานเปิดโครงการบูรณาการการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในฐานะผู้กระทำผิดและผู้เสียหายด้วยความเสมอภาคการสร้างภูมิคุ้มกันสานฝันเด็กและเยาวชนรุ่นที่ 2พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
ครัวจังหวัดระยอง
นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์
ทรงตระหนักถึงความสำคัญในการบูรณาการกับ
มหาวัชรราชธิดา เป็นประธานเปิดโครงการบูรณาการการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในฐานะผู้กระทำผิดและผู้เสียหายด้วยความเสมอภาคการสร้างภูมิคุ้มกันสานฝันเด็กและเยาวชนกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานรุ่นที่ 2ณโรงแรมโนโวเทลระยองสตาร์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดระยองจัดขึ้นตามแนวพระดำริ มีเจ้าหน้าที่และผู้ดูแลเด็กและเยาวชนจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต1จังหวัดระยองและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดระยองรวม 49 คนเข้าร่วมโครงการระหว่างวันที่ 28-30 พฤษภาคม 2568 เพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ปฏิบัติงานให้ได้รับองค์ความรู้และพัฒนาทักษะที่เป็นประโยชน์กับกระบวนการแก้ไขและฟื้นฟูเด็กและเยาวชนตามบริบทที่เปลี่ยนแปลง ที่ผ่านมามีเด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในฐานะผู้กระทำผิดและผู้เสียหาย ที่ได้รับการแก้ไขบำบัดและฟื้นฟูได้กลับคืนสู่สังคมและมีอาชีพเช่นเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลสุนัขทรงเลี้ยงสังกัดหน่วยเฉพาะกิจทหารนาวิกโยธิน
ฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในฐานะผู้กระทำผิดและผู้เสียหาย
ค่ายเทวาพิทักษ์จังหวัดระยอง ผู้ตัดสินของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกอบธุรกิจส่วนตัวและนักมวยอาชีพ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชกิติยาภา
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณบัณฑิสาผมจิตรนัยมีชัยสวัสดีครับ